ในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 27 มกราคม 2557 นะคะ บรรยากาศการลงทุนในวันนี้มองว่าน่าจะยังดูอ่อนแอหรือว่าอ่อนแรงลงนะคะ เพราะว่ามองว่าปัจจัยกดดันเนี่ยมีทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกประเทศนะคะ ถ้าเริ่มต้นในส่วนของตลาดหุ้นต่างประเทศก่อนเนี่ยก็พบว่าค่อนข้างจะอยู่ในทางลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ตลาดภูมิภาคเนี่ยปรับตัวเปิดมาปรับตัวลดลง มากกว่า 1% กันทุกตลาดนะคะสาเหตุหลักเนี่ยคงเป็นเรื่องของตัวดัชนีดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์นะคะ ปิดดิ่งลงไปกว่า 318 จุดนะคะ ตัว VIX Index เนี่ยพุ่งขึ้น 31.74% มาอยู่ที่ 18.14 นะคะ แรงกดดัน เรื่องของการปรับตัวลงของตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ มองหลักๆเลยคงเป็นเรื่องของการขาย ลดความเสี่ยงออกมาจาก การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ก็เริ่มต้นในส่วนของความกังวลที่มีเกิดขึ้นต่อประเทศเกิดใหม่ทั้งหลายนะคะ ตลาดเกิดใหม่ก็คือพวก emerging market นะคะ หลายๆประเทศเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้อานิสงส์จากเรื่องของมาตรการ QE นะคะของหลายๆที่รวมถึงสหรัฐด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ พอเริ่มกระบวนการที่จะมีการถอนตัวมาตรการ QE เนี่ยมีแผนออกมาแล้วเนี่ยก็ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นการ take profit ออกมาจากประเทศเหล่านี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินต่างๆเนี่ยของสกุลเงินในตลาดเกิดใหม่เนี่ยอ่อนตัวลงไปค่อนข้างหนักนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนหนึ่งที่อย่างที่บอกในช่วงต้นก็คือในเรื่องของ การทำกำไรออกมาหลังจากที่ เริ่มมีแผนเรื่องของการถอนมาตรการ QE นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของปัจจัยภายในของประเทศต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ เพราะว่าในหลายๆประเทศเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเมืองอยู่นะคะ อย่างเช่นอาร์เจนตินาหรือว่าตุรกีนะคะ ซึ่งค่าเงินก็โดนโจมตีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของ ตัวดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะที่ขาดดุลค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกเทขายออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ทั้งในส่วนของค่าเงินด้วยนะคะ ตัวยิ่งโฟลว์ไหลออกมากเท่าไหร่ค่าเงินก็ยิ่ง อ่อนค่าลงไปมากเท่านั้นนะคะ ความกังวลที่มีเกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะซ้ำเติมตัวสถานการณ์นะคะ แล้วก็ทำให้มีการขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมา ในหลายๆที่รวมถึงสหรัฐเมื่อวานนี้ด้วยนะเมื่อวันศุกร์ด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะของทางการจีนที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวเลข SHBC PMI นะคะออกมาก็อ่อนแอกว่าคาดนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะทำให้มีความกังวลเล็กๆสำหรับในเรื่องของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจจากประเทศจีนนะคะ ก็ร่วมกันเป็นแรงกดดันทำให้ตลาดหุ้นหลายๆที่เนี่ยปรับตัวร่วงลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ในช่วงเช้าของตลาดภูมิภาคนี้เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลต่อเนื่องมานะคะว่าemerging market ในส่วนของอเมริกาใต้เนี่ย โดนแรงเทขายออกมาแล้วในหลายๆประเทศเนี่ยจะ มีการติดต่อหรือว่ามี contagion effect มาที่ emerging market ในเอเชียหรือเปล่านะคะ ตรงนั้นคงเป็นแรงกดดันทำให้ตลาดภูมิภาคเนี่ยอ่อนตัวลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะสำหรับ ในเรื่องของแรงเทขายตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการปรับพอร์ตของต่างชาติสำหรับตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยก็ถือว่าปรับมาค่อนข้างเยอะเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องของ QE นะคะ แล้วก็ส่วนในท้ายๆปีก็เป็นเรื่องปัจจัยการเมืองภายในของเราเองนะคะ ที่เป็นแรงกดดันทำให้มีการปรับพอร์ตออกมานะคะ ถ้ามีในเรื่องของ แรงขายออกมาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็โฟกัสของนักลงทุนไปอยู่ที่เรื่องของ current account หรือว่าดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าไทยก็อยู่ในอาการที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเรามีสถานการณ์ทางด้านการเมืองที่ไม่นิ่งนะคะ แรงผลักดันหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คงคาดหวังไม่ได้นะคะ จากทางภาครัฐนะคะ ในแง่ของการลงทุนก็จะอ่อนตัวลง ในขณะที่ ตัวดุลบัญชีเดินสะพัดของเราเมื่อปีที่แล้วเราก็อยู่ในข่ายติดลบนะคะ เราติดลบอยู่ประมาณ3ไตรมาสแรกเนี่ยณสิ้นสุดที่ไตรมาสที่ 3 ของปี 56 เนี่ยเราติดลบอยู่ประมาณ 1.5% ของ GDP นะคะ คาดการณ์ของทาง Bloomberg ที่อยู่ปลายปี 56 เนี่ยก็อาจจะติดลบอยู่ประมาณ 1% นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะคาดหวังได้คงเป็นเรื่องของ การฟื้นตัวของภาคการส่งออกหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะ ที่จะเข้ามาผลักดันทำให้การเติบโตของทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ตัว current account เนี่ยจะ deficit น้อยลงนะคะ หรือว่ายืนในแดนบวก แต่ว่าเรายังมองว่าในครึ่งปีแรกโอกาสที่จะเห็นขึ้นมาอยู่ในแดนบวกก็คงค่อนข้างน้อยนะคะ คงต้องไปลุ้นเอาปลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีแรงกดดันจากประเด็นดังกล่าวขึ้นมาในส่วนของ emerging market นะคะ แล้วก็เกิดในเรื่องของโฟกัสอยู่ที่ current account deficit เนี่ยประเทศไทยของเราก็ดูอาการยังคงค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ สถานการณ์ทางด้านการเมืองภายในเองค่อนข้างซ้ำเติมนะคะ ก็มองว่า ปัจจัยภายในภายนอกก็คงไม่ได้มีอะไรในเชิงบวกที่จะผลักดันให้เห็นการฟื้นตัวอย่างจริงจังในช่วงนี้นะคะ ในทางกลับกันเรามองว่ามีโอกาสที่จะอ่อนแรงลงไปนะคะ อัปเดตในเรื่องของสถานการณ์การเมืองภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าที่เมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็พบว่าก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ ในระหว่างการชุมนุมมีผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็ถือว่าถ้ามองภาพโดยรวมทั้งประเทศเนี่ย77 จังหวัดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 67 จังหวัดนะคะ ที่สามารถเปิดเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะคะ แล้วก็อีก 10 จังหวัดเนี่ยไม่สามารถเปิดได้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางภาคใต้นะคะสำหรับในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่มากนะคะว่า 50 เขตเนี่ยเลือกตั้งได้แค่ 4 เขตนะคะ ที่เหลืออีก 46 เขตเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วความไม่แน่นอนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ย มีคำวินิจฉัยบอกว่ามีการเลื่อนเลือกตั้งได้ให้กกต.แล้วก็รัฐบาลไปหารือร่วมกันนะคะก็มีการนัดหารือร่วมกันระหว่างกกต.แล้วก็นายกรัฐมนตรีนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ28 มกราคมนะคะตอนนี้เราก็ยังมองว่าโอกาสค่อนข้างน้อยนะคะน่าจะมีโอกาสน้อยกว่านะคะที่จะมีการเลื่อนเลือกตั้งนะคะถ้าเป็นการหารือร่วมกันนะคะ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้นะคะถ้าสมมุติจะมีการเลื่อนเลือกตั้งออกไปเนี่ยเรามองว่าตลาดน่าจะตอบสนองในเชิงบวกในระยะสั้นนะคะจากแรงกดดันต่างๆที่มีอยู่ในเรื่องราว ทางด้านการเมืองเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปในช่วงสั้นแต่ว่าถ้ามองไปในระยะต่อไปแล้วเราไม่คิดว่าเป็นปัจจัยบวกนะคะเราถือว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นตอบรับข่าวสำหรับการเลื่อนเลือกตั้งถ้าเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสในการ take profit หรือว่าทำกำไรออกไปก่อนนะคะเพราะมองว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยคงยังเป็น negative อยู่นะคะสำหรับการเมืองบ้านเรานะปัจจุบันนะคะก็มองแนวต้านวันนี้นะคะที่ 1,320 จุดนะคะแนวรับอยู่ที่ 1,300 จุดนะคะถ้าล่วงหล่นจากต่ำกว่า 1,300 เนี่ยแนวรับถัดไปก็คือ 1,285 นะคะ หุ้นในพอร์ตนะคะคงไว้ทั้ง CPALL TTA แล้วก็ BCP นะคะตอนนี้สัดส่วนการลงทุนเราอยู่ที่ 50% นะคะเราปรับขึ้นมาหลังจากที่ยืนเหนือ 1,300 จุดได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยมีแรงกดดันลงมาค่อนข้างเยอะต่ำกว่า 1,300 จุดลงมาอาจจะต้องเตรียมถอยนะคะ สำหรับในหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวันศุกร์เรามี Take Profit ออกไปตัวหนึ่งก็คือตัว BCP นะคะขึ้นไปแตะจุดทำกำไรที่ 27.75 นะคะ ส่วนที่เหลืออยู่ 3 ตัวเนี่ยวันนี้เราให้ exit ออกไปที่ ATO นะคะมองสถานการณ์ดูค่อนข้างแย่มีแรงกดดัน ค่อนข้างเยอะนะคะทั้งจากปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกประเทศนะคะทั้ง TTA Jazz แล้วก็ตัวปตท.สผ.นะคะเราคงเหลือ short sell 1ตัวในหุ้น SBL นะคะที่เราแนะนำ short sell ตัว Robins ไว้นะคะก็ ปรับตัวลงไปตามคาดนะคะก็ยังให้ถือต่อนะคะเพื่อรอทำกำไรถ้าลงมาที่ 43.75 บาทนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ